เฮ้ยแม่ไปไหน
อยู่หน้าบ้าน เอาน้ำใส่หม้อนะครับ วันนี้เราจะทำ แกงจืด เต้าหู้หมูสับ สูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือหมูสับนะครับ ทำให้คุณชายพัสกรกิน ใส่ลงไป กระเทียมนี่แกะก่อนปึ๊บ ไม่ใช่ไม่ล้างล้างก่อน
เพิ่งล้างครั้งแรกเหรอ
อะไรนะ
เพิ่งล้างครั้งแรก
ไม่ล้างอะไรก็ต้องล้างเรากินเองไง อืมเรากินเองก็ล้าง กระเทียมพริกไทยรากผักชีเรียกว่าสามเกลอ เข้าใจว่าสามเกลอ ตอนเล็กๆอ่ะมันไม่มีมันไม่มีหรอกพริกไทยบดอย่างเงี้ย ต้องมานั่งโขลกพริกไทยก่อนจะละเอียด
แก่แล้วแก่แล้วอ่ะเนาะ
เออตอนโตปุ๊บอ้าวมีพริกไทยบด ตำค่ะ ใส่เข้าไปสูตรแบบว่า ตามชอบ ใส่หลายเผ็ดหลายหอมหอม ตำ ละเอียด เคล็ดลับอยู่ตรงนี้แหละ ละเอียดนะโขลกให้ละเอียด หรือโขลกหยาบก็ได้แล้วแต่จะชอบมีแต่ต้นหอมใส่ต้นหอมเพิ่มสีสัน หั่นประมาณหนึ่งนิ้ว
นิ้วนิ้วใคร
อะไรนะ
นิ้วใคร
นิ้วใครนิ้วมัน
อืม
อืม หมูสับจากโลตัส อาหารที่สะดวกกับคนสูงอายุ ไม่ต้องเคี้ยว ใส่แค่นี้พอไหมไม่พอ ใส่หมดไปเลย คักๆนี่แหละ อืม
อืม
แล้วเรา
ลำลำบากคนกินเลยแบบเนี้ย
อืมใส่หมดไป
พอละมั้ง
เพิ่มเพิ่มความนุ่ม เหนียวหนึบหนับด้วยวุ้นเส้นใส่เข้าไป เพราะว่าเราจะเอา
ไม่ใช่ให้มันเยอะขึ้นเหรอ
ให้มันเยอะๆนั่นแหละเหตุผลเดียวกันให้มันดูดีไง อืม ให้มันเยอะด้วยหั่นละเอียดละเอียดหน่อย ไม่ต้องทำหม้อใหญ่ทำหม้อเล็กๆสับ สับละเอียด ละเอียดใครละเอียดมันนะ เอาที่สบายใจเพราะว่ากินเอง ถ้าหมูมันเยอะไปก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้แต่ปรุงไว้ ปรุงไว้ใส่เขาเอง
พอพอแล้วมั้งมันก็ละเอียดแล้วแหละ
สับสับละเอียดละเอียด มันจะได้ไม่โดด
พอพอแล้วมั้ง
ไม่ละเอียดไม่ละเอียดเอาละเอียดละเอียดมันยังเป็นเส้นอยู่เลย อย่างเงี้ย
วุ้นเส้นมันก็ต้องเป็นเส้นปะ
อืมใส่ไปใส่ลงไปอันนี้ หยุมนะนี่ใส่ลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีนี้อันนี้ถ้าเราไม่มั่นใจโขลกเข้าไปอีก สามเกลือใส่อะไรก่อนก็ได้ สูตรนี้ใส่อะไรก่อนก็ได้ โอ้อย่างนี้ปุ๊บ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  ปุ๊บ แกงจืดเต้าหู้หมูสับสูตรเด็ดคือต้องหมูสับ สะดวกเคี้ยว มือล้างก่อนล้าง ทำอะไรก็ล้างมือด้วย นี่ อันนี้ อันนี้นะ นี่ ไม่มีพรีเซนเตอร์ไม่เข้า ซอสหอยตามชอบ
เขาเรียกว่าสปอนเซอร์แม่
สปอนเซอร์ไม่เข้าเออนั่นแหละแหม ใส่เข้าไป เพื่อความนัว นัวภาษาอีสานนะ แต่ว่าภาษาไทยก็เพื่อให้มันมีรสชาติหน่อยนึง ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ ซอสฝาเขียวมัน ช่วยได้ทุกอย่าง
อืม
ทีนี้ล้างมือ หยุมนะคะทีนี้หยุม คลุกเคล้า หยุมนะคะ หยุมมา ง่ายๆ กลมกลืน ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึง ใส่ผงปรุงรส ใส่รสรสดี รสดีไม่มี รสดีหมด น้ำตาลเกล็ดใส่นิดนึง โรยเข้าไปน้ำตาลเกล็ดนะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลเกล็ดเคล็ดลับ เคล็ดลับความนัว นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตอนเราคลุกเนี่ย ตอนเราคลุกเคล้าเนี่ย เราเปิดไฟไปด้วย เปิด เปิดหม้อแก๊สไปด้วย ตั้งแก๊สนะคะ ตั้งก่อน คิดอะไรไม่ออกก็นี่เลยเต้าหู้นะคะ แกงจืดเต้าหู้หมูสับ ใส่ซอสหอยไปอีกนิดแต่ก็ได้แล้วเนาะ ใส่ซอส
ได้แล้วแหละเดี๋ยวทนเดี๋ยวทนกินให้
ได้ได้ ลูกชายน่ารักสามารถทนกินได้
มีกล้วยเยอะอยู่
อืมมีกล้วยสำรองอยู่ อืม คลุกหมู
หมูคลุกหมูอะ
หมูคลุกหมู She can cook โบะโบะไปโบะโบะบะปะอย่างเงี้ยโบะโบะบะปะ อ้าวท่านี้นะคะ ตอนนี้มารอน้ำเดือด สูตรเด็ดเคล็ดลับอีกอันหนึ่งช่วยได้ อันนี้เลยค่ะรสดี ก้อนนะคะรสดีก้อน ใส่ลงไปค่ะปิดฝาเดี๋ยวมันละลายรวมกันเอาเอง ใส่ไปค่ะสองก้อน ปิดฝาค่ะรอน้ำเดือด รอน้ำเดือดนะคะ ระหว่างนั้นเราก็เก็บไปด้วย เดี๋ยวเราจะมาอุ้ย สิบสามเดือนสี่วันนี้พอดีน่ากลัวมาก
หมดอายุเหรอ
มันพอดีวันไงวันนี้สิบสาม เราเอาอันเดียวอันนี้ดูทรงว่าไม่ไม่ค่อยโอเคละ เราใช้อันเดียวพอ
สวยแล้วคนกิน
สิบสามเดือนสี่ วิธีที่ทำให้เต้าหู้ วิธีที่ทำให้เต้าหู้ออกมาเร็วนะคะทำยังไง ตัดอันนี้ให้มีสูญญากาศปึ๊บ อย่างนี้
อืม
อืม แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้ ตัดไว้ก่อน ตัดตัดไว้ก่อน ทำอย่างนี้นะคะ สวยไม่สวยไม่รู้เราเน้นหมูค่ะ ปึ๊บนี่วางไว้ก่อนได้ ปึ๊บนั่น แค่นี้เลยแค่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง อันนี้เราเน้นหมูนะ เต้าหู้เต้าหู้นี่ส่วนเสริม หมูนี่ต้องใหญ่ นิ่ม เพราะมันจะแซ่บ ใส่ไปเลยก้อนใหญ่ๆ
ปกติใช้มือไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้ใช้ช้อนอ่ะ
อ้าววันนี้ออกสื่อ ปึ๊บ แต่มือเราก็ล้างทุกครั้งล้างตลอดเวลานะเพื่อความสะอาด เราทำเองกินเองไง นี่
ดูหน้าคนทำ
ถ่ายนางแบบ เอาหมูเยอะไหมคนกินเอาหมูเยอะไหม
คือหมักหมักหมักมาแล้วจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ
อ๋อ ก้อนเท่าหน้านี่ คำเดียวอิ่ม หน้าคนทำก็ใช่หยอกนะ
หน้าอ้วนนะ
น่าจะพอแล้วหมูเพราะว่าใส่น้ำไม่เยอะ อันนี้เก็บไว้ทำอย่างอื่นเอา เก็บไว้ทำมื้อต่อไป ใส่รอหมูเดือด มันมีฟองช้อนฟองเพื่อความใส ช้อนฟองออก ช้อนฟองออกหน่อยนึง จุดจุดจุด แล้วหมูมันก็จะ เพื่อความ ทำให้น้ำซุปใสเราช้อนฟองออก เศษอะไรมันจะได้ออกมาด้วย มันผุบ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 แล้ว
แม่ทำไมแม่ไม่บอกว่ามันเดือดแล้วอ่ะ
อ๋อมันเดือดแล้ว
<laughs> ใครจะไปรู้กับแม่อะ
มันเป็น มันเป็นภาษาส่วนตัวนะคะ เออมันเป็นภาษาส่วนตัว
บูบู
คนเออ
ก็คือปีกแล้ว
มันเออมันเป็นภาษาส่วนตัวมันเดือดแล้วอ่า นี่ครับ เห็นไหม หลังจากนั้น ก็เป็นคิวเต้าหู้นะคะนี่เต้าหู้ใส่ลงไปมือล้างแล้วนะ ไม่ดราม่านะคะมือล้างแล้วนี่
มันมันจะดราม่าอะไรแม่ ใส่ใส่เต้าหู้ดราม่า
ดราม่าเดี๋ยวคนบางคนไม่เข้าใจ
คนถ่ายเนี่ยไม่เข้าใจ
ใส่ไป อันนี้คือปรุงมาเรียบร้อยไม่ต้องชิมอร่อยแน่นอน แค่นี้เลย นี่ กิน ชิมชิมหน่อยก็ได้ นี่นะ หืมแซ่บเวอร์ ทำเองแซ่บเอง ต่อไปนะ น้ำมันเดือดแล้วใช่ไหมเต้าหู้ใส่ลงไปแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นใส่ผักผักที่ใส่ทีหลังเพราะว่ามันสุกง่าย ใส่หลังผักปุ๊บ ใส่ผัก ปุ๊บ
แม่แกงจืดมันมีผักแค่นี้เหรอ
ที่บ้านเราเหลืออยู่แค่นี้แค่นี้ พอพอมันเดือดอย่างนี้ใช่ไหมพอปิดฝาปุ๊บ รอสักพักหนึ่งพอมันเดือดอีกทีนึงก็ปิดไฟได้เลยแค่นั้นก็ตักเสิร์ฟนะคะอร่อยเวอร์ ตอนนี้ถึงขั้นตอนตักกินแล้วนะคะ นี่นะคะ ปึ๊บ โอ้โห นี่นะคะโอ้โห โอ้โห ปึ๊บ
อืมแกงจืดมีแต่อะไรน่ะหัวหอมเหรอ
หอมครับ บ้านใครบ้านมันสูตรบ้านใครบ้านมัน เพื่อความ เผ็ดร้อนพริกไทย ใส่ลงไป แค่นี้เลย แค่นี้เลย สูตรคลีนไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะอันนี้นะคะชิมนะคะ โอ้ ก้อนใหญ่เกิน นี่นะคะเน้นๆหมูเน้นๆนะคะ มันฮ้อนนะคะ
เฮ้ยแม่ไปไหน
เล่นพองแล้ว พอค่ะ อืม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เหรอ
อีกกี่ก้อน
ลิ้นพองอะเด็ก เอาใหม่เหรอ
เอา
อันนั้นตัดออกนะ ชิมนะคะ ใส่วุ้นเส้นระวังปากพองนะคะ เป่านานๆหน่อย อืมคล่องคอ อร่อย ค่ะพอ